ท่านข่าวชาวใต้นะครับมาเลยช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งซ่อโซ่ที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤษภาคมนี้นะครับเมืองคอนจัดใหญ่นำช้างส่องเชือกคนหีบบัตรเลือกตั้งรณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์กันมากๆกับเมืองคอนในสิบเขตนะครับคึกคักมากโดยคึกคักเป็นอย่างมากสำหรับบรรยากาศก่อนการเลือกตั้งซ่อโซ่ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยเฉพาะช่วงโค้งสุดท้ายมีการจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เพื่อเชิญชวนประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ให้มากที่สุดนะครับเรียกได้ว่าทำกันรูปทุกรูปแบบแล้วให้การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยล่าสุดกกตนครศรีธรรมราชได้จัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เลือกตั้งซ่อซ่อโดยการนำช้างซ่องเชือกนะครับมาทำหน้าที่ในการค้นหีบบัตรเลือกตั้งและกับบัตรเลือกตั้งทั้งสองใบนะครับมอบให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นตัวแทนนะครับย้อนบัตรเลือกตั้งลงหีบบัตรเลือกตั้งเพื่อเป็นสัญลักษณ์การรณรงค์เลือกตั้งนะครับและก็มีการปล่อยขบวนประชาสัมพันธ์เลือกตั้งซ่อซ่อนครศรีธรรมราชโดยขบวนจากศาลากลางจังหวัดโคนเนี่ยนะครับเส้นทางถนนราชดำเนินไปยังศาลาประตูหกครับระยะทางราวสองโลและเรียกว่ากิจกรรมในครั้งนี้สร้างความแปลกใหม่ให้กับการรณรงค์เลือกตั้งเป็นอย่างมากประชาชนเยาวชนได้เห็นช้างนะครับเห็นช้างมาร่วมขบวนก็ตื่นตาตื่นใจทำให้ยากออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพราะอะไรเรื่องใหญ่เลยเรื่องเท้าช้างน้องงอม
อืม นั่นแหละค่ะทั้งนี้ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ฝากถึงประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งค่ะว่าก่อนจะออกไปใช้สิทธิ์ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ก็แนะนำว่าให้ศึกษาข้อมูลให้ดีๆนะตรวจสอบรายชื่อตัวเองว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ในหน่วยในลำดับที่เท่าไรศึกษาวิธีการเลือกตั้งค่ะโดยการเลือกตั้งในปีหกหกเนี่ยจะมีบัตรเลือกตั้งซ่องใบด้วยกันค่ะก็คือเลือกตั้งซ่อๆแบบแบ่งเขตเป็นสีม่วงนะแล้วก็ซ่อๆบัญชีรายชื่อเนี่ยก็คือจำง่ายๆว่าเลือกพรรคการเมืองเป็นสีเขียวค่ะให้ศึกษาผู้สมัครในพื้นที่ของตัวเองว่ามีใครมั่งนโยบายพันธุ์พืชแล้วผู้สมัครที่อีเลือกเนี่ยไม่เลขอะไรแล้วเตรียมหลักฐานบัตรประชาชนหรือว่าเป็นหลักฐานอื่นใดก็ได้ที่ทางราชการหรือว่าหน่วยงานรัฐเนี่ยออกให้ที่มีรูปถ่ายค่ะมีเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าจะเป็นหลักฐานภาพอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยค่ะที่เปิดผ่านแอปพลิเคชันของหน่วยงานรัฐไทยไอดีนี้ได้เหมือนกันค่ะ
ครับ อืม อืม ครับคนล่าสุดวันที่สิบแปดเมษายนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งตั้งหนึ่งแสนอ่าหนึ่งล้านนะครับขอไปหนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบสามคนนะเป็นชายห้าแสนเก้านะครับเป็นยิ่งประมาณหกแสนช่องอ่ะมีทั้งหมดสิบเขตครับน้องงอมโอ้โหล้านว่าคนของคนนะมีสิบเขตทั่วสถานีนี่แปดแสนกว่าคนใช่ไหม
อืม ค่ะ อืม ใช่นะคะอ่ะ
อ่านะครับเอาคนคนสิบเขตนะครับมี
ค่ะฟังเสียงสัมภาษณ์กันแรกก่อนค่ะ
ก็สำรวจได้เลยว่าท่านมีหลักฐานพร้อมไหมโดยนะคะ อันแรกก็คือบัตรประชาชนนะคะสำเนาบัตรประชาชนใช้ไม่ได้บัตรบัตรประชาชนหมดอายุแล้วก็ใช้ได้นะคะแต่ถ้าบัตรชำรุดใช้ไม่ได้นะคะหรือว่าหลักฐานอื่นใดที่ทางราชการออกให้หน่วยงานราชการออกให้แต่ต้องมีเลขประชาชนสิบสามหลักและก็มีภาพถ่ายแล้วก็ต้องไม่หมดอายุนะคะเช่นพาสปอร์ตหรือว่า เอ่อไอใบขับขี่ของกรมการขนส่งนะคะค่ะแล้วทีนี้ก็จะมีหลักฐานแสดงตนใหม่ใหม่เอี่ยมเลยนะคะที่เขาเขาเริ่มใช้กันแล้วก็คือการใช้หลักฐานบัตรประชาชนทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็คือทาง แอปแอป ไทย ไอ ดี ของกรมการปกครองใช่ไหมคะหรือว่าใบใบขับขี่ของแอปของกรมการขนส่งก็ใช้ได้แต่ต้องเปิดจากลิงก์ให้เห็นนะฮะไม่สามารถ อะไรนะก๊อปหน้าหน้าจอมาแสดงได้นะคะ
อืมนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้สะดวกกับนยอมจ่ายแอปไทย
ค่ะ
ไอ ดี นะครับแอปไทย ไอ ดีเนี่ยจะสะกด
อืม
ที เอ ไอ แล้วก็ D นะอ่าจะไม่มี
อืม T H A I แล้วก็มี
I
ไอ ดี อีกทีหนึ่งข้างล่างอ่า
ไอ ดีจริงนะอ่าครับแอปไทย ไอ ดี ครับ
นะคะ